หยัง สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนคลับ มาพ้อกันกับช่องป้าวรรณ ชาแนลด้วยค่ะ เห่าทำไมล่ะจ๊ะ มื้อนี้บ่ได้ออกติละเว้ย คุณหญิง คุณหญิงวันนี้ไม่ได้ออก บ่ได้ออก งานละ เห็นบ่ เขาออกมาหว่างหั้นโลแลน สันไก่โอกไปแล้วตัวหนึ่ง ไก่นั่งอยู่ในกำแพง จะเอาไปเยี่ยวไปขี้ แล่นสวบงับเข้าไปเคิ่งโต มิฉะนั้นเธอต้องออกกลางคืน <laughs> ไปกัดเขาอีหยังล่ะคุณหญิง ไปงำหนังเขาเฉยเลยเธอ หญิงเอ้ย หญิงเหล็ก นี่แหละ อยู่นี่ก่อน มันคือฝนสิตก แต่มันก็ลมครึมๆ หรือว่าฤกษ์ลมบ่ฮู้ ตากผ้าไว้ยังไม่แห้งเลย ไปเก็บเข้าบ้านก่อน กลัวฝนมา แต่ก็บ่มีฤกษ์ฝนเด้ล่ะ มันบ่ค่อยดำ มันเป็นเหมือนฤกษ์ลม ฤกษ์ลม เขาเอิ้นฤกษ์ลมเนาะ เนี่ย ผู้เฒ่าว่า มันมีฝนอยู่น้อยๆ นี่ อันนี้แม่นอยู่ แต่อันนั้นมันเป็นลม บ่ทันได้เอาใบตอง ว่าจะเอาใบตองไว้ห่อข้าวต้มยังไม่ได้เอาเลย ลำไยต้นนี้มีหน่วยบ่หลายค่ะ มีหน่วยอยู่แต่บ่หลาย พู้นอยู่สูงๆ พู้น เทิงป้ายค่ะ ถ้าสิกินต้องได้ตัดง่าแท้ อยู่เทิงป้ายสูงๆ นั่นๆ เขาเอิ้น อันนั้นลม อันนี้เป็นลม ฤกษ์ลม ฤกษ์ลม ฤกษ์ฝนหน่อยๆ ไอ้เด็กน้อย ดูด นี่นี่เด้อ เดี๋ยวไปหาดุกดิกก่อน หาพี่ดุกดิกก่อน ดุกดิกต้องเป็นพี่ ดุกดิกเป็นพี่ค่ะ พร้าวกำลังสิออกดอก กำลังออกดอก ม่าน เธอ โอ๊ย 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 บ่ต้องมา แล้วก็บ่ต้องสลัดขนเด้อ ดมอีกแล้ว หาข้อมูลหยัง หาข้อมูลอะไรจ๊ะ บ่แม่นแม่นบ่ บ่แม่นผู้สาวบ่ ดมแล้วบ่แม่นผู้สาวแม่นบ่ ดมเข้าไป ไม่ใช่ผู้สาวเธอหรอก แม่นบ่ ดมเบิ่งดีๆ ดมดูดีๆ สิ ใช่ไหม ไม่ใช่ผู้สาวเธอ ดมให้พอใจ เอา ดมเลย บ่มีหยังในมือ บ่มี ไม่มี ไม่มี สลัดล่ะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย โอ้ย หนู หนูอ้วนนี่ มันไม่มีอะไรในมือเลยนะ น่ะ
บ่มี
บ่มีแนวกินดอก เป็นหยังของกินให้กินบ่กิน ทำไมไม่ <laughs> เอาอีกละ นั่งบ่ได้เลยดุกดิก สิวน จะวนอย่างเดียว จะไปเก็บผ้าเข้าห่มแล้ว ฝนจะตกไหมเนี่ย บ่ตกดอก ลม ลมแฮง บ่หนาว แต่ว่าลมซื่อๆ เนี่ย ไปนอนละ ดมละบ่แม่ ห่อข้าวต้มจั่งใด กล้วยมันบ่ทันเที่ย ถ้าห่อข้าวต้มก็สิห่อข้าวต้มผัดแห้ง บ่แม่นผัดข้าวได้ ผัดแห้ง แบบมันซื่อๆ
ใส่มานี่
จ๊ะเอ๋ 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 อะหมูอ้วน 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 <laughs> อย่า นั่งลง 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 บ่ฮักแล้ว บ่ฮักได๋ บ่ฮักได๋หมู ไม่รักแล้ว ไม่รักหมูแล้ว ไม่รักแล้ว ไม่รักแล้ว ตีดาก ตีดาก ตีดากหมูอ้วน อะหมูอ้วน อะหมูอ้วน นั่งลง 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 บ่ได้ไปไส ย่างไปเล่น เนี่ย ไปนี่แป๊บเดียว
หันหน้ามานี่
พุ้น หันหน้าไปพุ้น หันหน้าไปพุ้น หันหน้าไปพุ้น
สวัสดี
สวัสดีอะไร
มีคนคึดฮอด เร็วๆ เร็วๆ
ผู้ใดคึดฮอดบอกเบิ่ง
หลายอยู่ ฮักเบิดทุกคนเด้อ ฮักพวกเจ้า เพิ่นฮักพวกเจ้า ที่คอมเมนต์เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ กลับไปปักหมุด เป็นคำที่แบบ
โอ้ โอ้ย ตบถืกแผลเจ้าของ
น่ารักแฮง
ป้านางม่วนว่าซั่น นอนถ่ายคลิปป้าวรรณ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ฝากกดติดตามช่องป้าวรรณชาแนลเด้อค่ะ หมูหอมอยู่ตลอดเลยเธอนี่
มื้ออื่นอาบังจะเอาขนมมาบ่
ไม่รู้
เอากุ้งเอาหยังมา เอามาโลดเด้อ อันนี้คนบ่รับหาซื้อ
อันหยัง
ตลอด เอามา แล้วก็ไปขาย เอามาโลด ไปเอามา
บ่ บ่เอาดม บ่เอาดม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมเบิ่งโฆษณา อย่ากดข้ามโฆษณาป้าวรรณเด้อ โอ้ย หมู บ่แม่นผู้สาวเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ